ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งกลุ่มธุรกิจประกันและการเงินในเครือ ที ซี ซี ในฐานะองค์กรชั้นนำในการสร้างความมั่นคงทางการเงินและความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับคนไทยทุกคน ตลอดจนเสริมสร้างการมีสุขภาวะที่ดีทั้งกายและใจ ตอบโจทย์เมกะเทรนด์คนไทยใส่ใจสุขภาพ โดยล่าสุดเปิดพื้นที่จัดงาน A Root by Thai Group แหล่งรวบรวมสินค้าและอาหารเพื่อสุขภาพ หมุนเวียนมาจัดจำหน่าย เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ พร้อมเชิญ Munchies by Mini.C ร้านอาหารสุขภาพจากอังกฤษ ร่วมสร้างสรรค์เมนูที่เติมเต็มคุณค่าทางโภชนาการ สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์คนเมืองที่มองหาอาหารที่สะดวก รวดเร็ว และดีต่อสุขภาพ ประเดิมจัดครั้งแรกชวนมาช็อปผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คัดสรรแล้วอาทิ อาหารไทยและเทศ ผักและผลไม้จากเกษตรธรรมชาติ อาหารทานเล่น และเครื่องดื่มสมุนไพร ณ ล็อบบี้อาคารไทยกรุ๊ปถนนสีลม วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา คาดหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้คนไทยเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน
บริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งนะคะ เป็นบริษัทที่มีกิจการประกันภัยประกันชีวิต และก็การจัดธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวกับรถเช่าองค์กร และก็หลากหลายอย่างอื่นๆนะคะ เนื่องจากการที่เราดูแลประกันชีวิตด้วย เราเลยมีความสนใจว่าองค์กรของเราน่าจะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้คู่ค้าหรือผู้รับบริการค่ะ ได้รับความสุขทั้ง Wealth และ Well-being นะคะ มีความมั่งคั่งทางการเงินและมั่นคง และก็มีความสุขสุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะ เราจึงได้ค่อยๆสืบสานเกร็ดความรู้หลากหลายอย่าง และเปิดพื้นที่เล็กๆ ซึ่งเรามีพื้นที่นี้อยู่ให้สามารถได้ใช้เป็นที่นำเสนอกิจกรรมแนวทางความคิด และก็หลักอาหารหลากหลายที่เรามีโอกาสได้รู้จักนะคะ มาแบ่งปันให้กับชาวถนนสีลม และก็เพื่อนๆในสายธุรกิจที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ ได้มีโอกาสได้มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ เราก็ตั้งใจที่จะทำงานนี้ทุกๆเดือนในวันพุธถึงวันศุกร์อาทิตย์ปลายเดือนค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราได้ค่อยๆเข้าถึงปัจจัยในการดูแลสุขภาพทั้งอาหารวิธีคิด และก็การนำเสนอความคิดที่เป็นการแลกเปลี่ยนกับ เอ่อ client platform ที่อยากจะได้มาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ เอ่อ แรงบันดาลใจก็คิดว่าเรา มีความ สุขในการดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เราก็อยากจะแบ่งปันให้คนไทยทุกคนและก็ลูกค้ามีความสุขในการมีสุขภาพที่ดี มีกำลังใจที่สดชื่นค่ะ ด้วยการทานอาหารที่ดี นอนให้เหมาะสม และก็ออกกำลังกายนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งพื้นๆนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีหลากหลายวิธีในการทำความเข้าใจลึกลึกล้ำต่อไปอีกในหลากหลายศาสตร์ที่ไทยกรุ๊ปจะมีโอกาสได้นำเสนอให้รู้จัก แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยแชร์ให้กับคนที่ไม่เป็นเพียงแค่ผู้มีความสูงวัยที่จะเริ่มหันมาดูแลสุขภาพ แต่ควรจะดูแลสุขภาพตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อมีโอกาสได้เข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพพอเวลาที่เรายังคงสามารถดูแลสุขภาพได้ตั้งแต่เนิ่นๆทำให้เราแก่ชราไปด้วย ร่างกายภายในที่ยังมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีมากค่ะ ขอให้เอ่อ แพลตฟอร์มเหล่านี้ค่ะ ช่วยนำเสนอให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ และมีความรู้ตั้งแต่วัยยังไม่ไม่สูงนะคะค่ะในภายในงานก็ได้นำเสนออาหารนานาชาติให้เกิดขึ้นบนถนนสีลมในราคาที่เอื้อมถึงได้นะคะทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรับทราบถึงรสอร่อย ความสดของการปรุงอาหาร และก็เมนูอาหารที่แปลกหลากหลายกว่าเดิมค่ะ แล้วก็มีอาหารไทยที่อาจจะมาจากหลากหลายที่ที่ที่มีความสดและก็ไม่มีสารกันบูดนะคะทำให้เราได้ทานอาหารที่สุขภาพดี และก็มีความสดชื่นอร่อย และก็ สบายใจค่ะ เราก็ตั้งใจที่จะจัดงานทุกๆสิ้นเดือนนะคะ เป็นวันพุธถึงวันศุกร์ในอาทิตย์สุดท้ายของทุกๆเดือนค่ะ ระหว่างนั้นเราก็จะมีกิจกรรมอยู่บ้าง เราจึงอยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามา engage กับพื้นที่ community นี้ได้แลกไลน์ แล้วเราอาจจะมีโอกาสได้อัปเดตกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจและมีประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ มีความเคร่งเครียดแล้วก็เร่งรีบ ได้เข้าใจถึงปัจจัยการดูแลสุขภาพกายและใจ ที่เป็นทิปส์เพียงเล็กน้อยที่ทุกๆคนสามารถจะปฏิบัติได้ทุกวันนะคะ ที่จะทำให้สุขภาพดีนั่นเองค่ะ หนึ่งสิ่งที่อาจจะทำได้ยาก แต่ถ้าหากบอกให้ทราบนะคะ ก็เราควรจะดื่มน้ำแข็งเท่าที่จำเป็นเท่านั้น หรือแทบจะไม่ต้องดื่มเลยก็ได้นะคะ ร่างกายของคนเราก็มีอุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ หากเราดื่มน้ำแข็งเข้าไปนะคะ วิธีในการที่เราจะดูแลปัจจัยที่เรียกว่าเป็น ภูมิคุ้มกันนะคะ เราก็จะต้องแลกเปลี่ยนพลังงานความร้อนเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าหากเข้าใจดังกล่าวนี้เนี่ย เราก็ควรจะดื่มน้ำแข็งให้น้อย มีคนที่ไม่สบายเป็นไมเกรนนะคะ เขาลดการดื่มน้ำแข็งตอนกลางคืน ซึ่งต้องทำงานดึกอะค่ะ ก็ปวดหัวการหายไมเกรนไปแล้วกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำ แล้วก็สิ่งที่ควรจะลองละเว้น แล้วก็เข้าใจสุขภาพของตัวเองดูได้ค่ะ นอกจากนั้นก็ควรจะนอนให้พอ แล้วก็นอนเร็ว ตื่นเช้าได้ตั้งแต่ตีสอง ร่างกายเราก็ยังแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเราทำให้สี่ทุ่มถึงตีสองเราไม่ได้หลับอะค่ะ เราก็จะทำให้ร่างกายของเรามีสภาวะพร่องลงไปทีละน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนชั่วโมงเวลานอนก็เป็นส่วนที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพแล้วค่ะ